เอาละฮะสวัสดีครับผมพี่เจมส์หันทางสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกมโทรศัพท์นะฮะวันนี้นี่เห็นไหมแอปนี้ ROV มีคนเรียกร้องมาเยอะครับกูเล่นไม่เป็นอยู่แล้วครับเกมให้มาโดนยำเละขี้แตกขี้แตนเช่นเคยฮะมาเราสู้ขาดใจอยู่แล้วเป็นกัส login ก่อนแล้วกันอ้าวสมมติแนะนำจัดไปคาดาว่าชื่อของคุณคืออะไรไหนๆก็ไหนๆแล้วน้ำหมูจัดโอ้โหชอบรูปผู้หญิงคนนี้จริงๆเลยว่ะ มีคนใช้แล้ว เจ๊ได้มีคนใช้แล้วใครใช้ก็ กูมือใหม่แล้วกัน yes พอเสียงเอฟเฟกต์ดื่มด่ำไปกับความเพลิดเพลินที่ยิ่งกว่าเอาละครับตอนนี้โอ้โห เป็นอะไรแบ็คโฮปอลิโอเอาละครับตอนนี้
Demon Hunter แวนเฮลซิง
แวนเฮลซิง
จะคอยรับคำลองโจมตีด้วยท่าที่แนะนำ
จ้ะ
คุณอาจกำจัดพวกศัตรูทั้งหมดได้ในพริบตา
กูต้องตกใจกับมึงไหมเอาแตะด้วยเหรอ
แตะบริเวณซ้ายล่างคุณ
นี่มึงแตะหรือมึงคึงอะไรทักอย่างเนี่ยรูปมันคึงเลยอ่ะ สั่งสอนบทเรียนให้บรรลุซะบ้าง มึงสู้กับใคร
คุณได้รับบาดเจ็บ ใช้ฮิวโปรดจำไว้ ถ้าทำการโจมตีขณะที่ใช้ฮิว การรักษาจะไม่สมบูรณ์
อาจจะ เด้ตาย ถ้าไม่ตายย่า yes กดซื้อ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยเพิ่มพลังความเร็วในการโจมตี yes sir ตาย skill อ้าวว้าย่า
เพื่อจารึกชื่อของผู้ชนะ
yes จารึกชื่อน้ำหมูอยู่ที่รูตูดมัน เข้ารวม มีตัวอื่นมะ มันแค่นี้เหรอแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยตัวไหนเล่นยังไงวะกูเล่นแวนเฮลซิงแหละกูเพิ่งฝึกเมื่อกี้นี้ skill Bullet Storm ของแวนเฮลซิงยิงกระจายยิงด้วยกระสุนเงินออกไป6นัดโดยกระสุนแต่ละนัดจะสร้างความเสียหายทางเวท100บวกอีก84 84 EE ให้แก่ศัตรูสวัสดีเพื่อนสบายดีไหมเพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีนี่กูเพิ่มพลังโจมตีก่อนอย่างแรกไปเก้านี่กู stun ก่อนอย่างแรกเลยมีติ้งมึงติ้งยังไงวะระวังระวังระวังเชี่ยเลย ไม่รู้กูยังอยู่ตรงนี้เลยมึงติ้งยังไงกูอยากรู้มึงติ้งไงแม่ ก่อนเลยมึงก่อนเลยถ้างั้นมึงก่อนเลยถ้างั้นมึงก่อนเลยแล้วกันมึงก่อนเลยเอาดิเอาดิตายไปดิวู้แน่แสดงว่าไอตัวนั้นก็เริ่มเล่นแบบกู <laughs> วับ วับว้าจ้าจ้าจ้าตายตายมึงตาย yes อุ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ยกูถอยก่อนถอยตีแม่งเลยว้าอุ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรนะโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยจ้า โอ้ยจ้าโอ้ยจ้า yes วู้ <laughs> กลัวสายดูดเลือดดูจาก minimap ไม่มีใครเก่งป้อมแตกกระจาย yes ไล่ฆ่าแล้วเว้ย เอาละป้อมกลางแตก I got my way I kill you I fuck you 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 อย่าจัดปฏิภาษาชอบภาษีสัพภาษาสัพภาษี ตายตาย อะไรอะไร ทำไมมึงมี skill อะไรของมึงอุ้ยเฮียเจ็บอะไรอะไรอะไรทำอะไรตายตายหมุนทำไมวู้โอ้ ไอ้ใส่อะไอ้บ้านขี้ยะกูขอตรงกลางก่อนได้ไหม โอ้ยได้ได้ได้ใส่ยาสมัย ทำไมแลดูมัน หยาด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 ยู วู้ฮู้ one shot one shot one kill ไว้โอ้ยเชี่ยเจ็บเฮ้ยมึงตีเหรอ มึงตีมาได้ มึงตาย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  yes ตายป้อมข้าขยับแตะไว้คิติคอลเช็ดเป็ดแม่งขี้โคตรโหดสลัดผักไอ้ ผมไม่เคยใช้กำลังอะไรกับใครครับเฮ้ยตายตาย yes <laughs> ตายดี แน่กูตีป้อมกูสายตีป้อมดันกูดันป้อม เฮ้ยใส่ skill อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Subscribe ที่ไหนวะกดไลค์ในแฟนเพจกด Subscribe ใน YouTube แล้วก็กดตามใน Twitch ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก็หนาหนาหนาน้าหมูสู้ต่อไปก็ใจไหมเกมนี้มากโคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวผมอาจจะเจอทีมดี เลยไม่หัวร้อน แต่ถ้าหัวร้อนเมื่อไหร่กูอาจจะลบเกมได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้แหละบ๊ายบาย